มาดูเด็กใต้โต๊ะรอทานข้าว จ๊ะเอ ชอบมากใต้โต๊ะอาหารเนี่ยค่ะทุกคน ชอบมากๆ ให้ไปให้ไปรอที่เมื่อกี้เมื่อกี้ไปรอตรงอ่าร้านข้าวไปรอที่ ทำข้าวให้ พอรู้ว่า พอรู้ว่าป้าเปิดกล้อง มุดใต้โต๊ะเลย เด็กใต้โต๊ะอยู่นี่ครับ เด็กน้อยอยู่นี่ครับท่านผู้ชม เด็กน้อยอยู่นี่ครับ เดี๋ยวไปทำข้าวให้น้องก่อนนะคะทุกคน ฝากน้อง Sky ด้วยทุกคน ทำข้าวให้น้องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักพักนึง เดี๋ยวขอเอาน้ำก่อน สวัสดีค่ะ ฝากเด็กด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปทำข้าวให้น้องก่อนนะคะ ก็อันนี้ได้น้ำมาแล้ว ได้น้ำมาแล้ว แต่ว่าข้าวข้าวเสร็จแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวรอเวลา รอเวลาให้เขาแบบถึงเวลาเขาก่อน อันนี้เนี่ยชอบมาอยู่ใต้โต๊ะอาหารอย่างเงี้ย อันนี้น้อง อันนี้รสสับให้น้องแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยได้กลิ่นอาหาร <laughs> วันนี้จะมีตับ บรอกโคลีแล้วก็มีแครอทนะคะ วันนี้ตับนิดหน่อยมีบรอกโคลีแล้วก็มีฟักทองค่ะ มีฟักทองเนี่ย <laughs> ได้กินได้กินอาหาร <laughs> ได้กินอาหารแล้วค่ะ เดี๋ยวกันครับ ยังไม่ถึงเวลานะลูก ฝากเด็กหน่อยนะคะ เดี๋ยวจัดอาหารให้เด็กก่อน อ้าว อ้าวมาทำไม อันไหนจะกินข้าวแล้วเหรอ ไปละ ไปไหนละ ไปไหนละ <laughs> อยู่นี่ อยู่นี่ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะคะ โอเค อ้าว <laughs> เห็นขาท่านผู้ชม <laughs> โอเค น่าจะได้เนาะ อันนี้ นี่ค่ะ อันนี้ เดี๋ยวผสม เดี๋ยวเรากำลังจะผสมอาหารเม็ดให้น้องนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ จะเป็นอาหารเม็ดเนี่ยค่ะ ก็จะผสม โอเค ไม่รู้จะกินหรือเปล่าวันนี้ เทก่อน หอมไหมลูก หอมไหมครับ มา ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยครับ หนึ่ง สองก่อนครับ สอง สอง อ้าว <laughs> บิดขี้เกียจ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวครับ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยครับ มาครับ ขี้โกง ป้าใส่ถุงมือไงคะ ก็เลยกลัว อ่ะ มากิน กิน กินลูก กิน กิน กินครับ กิน กินแล้วค่ะ วันนี้เราใส่ถุงมือน้องก็เลยกลัวนะคะ อนุโลมให้วันหนึ่ง อนุโลมให้วันหนึ่ง วันนี้อาหารน้องก็จะเป็นอาหารเม็ดผสมกับบรอกโคลี แล้วก็ฟักทอง ตับหน่อยนึงนะคะ อ่ะคุณแม่มาละ กินก่อนครับ กินก่อนครับลูก คุณแม่กินข้าวแล้วนะ ไลฟ์สดอยู่นะคะคุณแม่ ไลฟ์สดเด็กกินข้าวนะคะ อันนั้นจะเป็นอาหารเม็ดน้องค่ะทุกคน น่าจะหมดไหม เออชอบชอบไงเขาชอบกินอ่ะอ่ะกินให้หมดลูกกินให้หมดแม่มาแล้วไม่สนข้าว น้องกาย
ไปกินข้าวก่อนไปกินข้าวก่อนไปกินข้าวก่อนลูกไป
มากินข้าวก่อนเร็ว
ไปกินข้าวให้อิ่มกินข้าวให้อิ่มก่อน
เดี๋ยวเจอของเล่นละ
ไปกินข้าวให้อิ่มก่อน
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นไปกินข้าวให้อิ่มก่อนไปกินข้าวก่อน
มามากินข้าว
ไปไปกินข้าวให้อิ่มก่อนมาเร็ว กินข้าวให้อิ่มก่อน มากินข้าวให้อิ่มก่อนลูกดีดีดี
เก่ง มาก
เก่งลูกเก่ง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 มากกินให้หมดกินให้หมดกินให้อิ่มก่อน
<laughs> ป้าใส่ถุงมือแล้วกลัวนะแม่บอกให้มากินข้าว <laughs> ไม่งั้นก็เล่นน่ะ ก็ทุกวันก็จะประมาณนี้นะคะก็วันไหนมีกะหล่ำเราก็จะใส่เข้าไปกะหล่ำปลีกะหล่ำปลี ที่เป็นรูปหัวใจอะค่ะที่เป็นรูปหัวใจเพราะว่ามันจะมีรสหวานเนาะเด็กเขาจะชอบกิน แล้วก็จะมีอ่ามอคคารี่มีฟักทองอะไรที่มันเป็นรสหวานธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะให้น้องทานได้ น้องกายจะชอบกินคลีนนะคะแล้วพอทานเสร็จแล้วก็จะ อื้อ <laughs> อื้อทันที อื้อเก่งมาก พออื้อแล้วก็จะดีดา นี่ค่ะ หมดไหมหมดไหมครับ หมดไหมครับ โอ้น่าจะหมดนะคะทุกคน น่าจะหมดเลยแหละ เมื่อกี้รถทำให้ ก็ ไป ยืนรอ ไปยืนรอตรงตรงที่ทำข้าวให้กินน่ะ แต่พอแบบนี้รถจะใส่ถุงมือไงใส่ถุงมือแล้วแบบ ไม่กล้าไม่กล้าแตะมือ <laughs> กลัว โอ้แต่กินแบบสุดยอดนะ ดื่มน้ำกินน้ำละ อ่ะกินเยอะๆลูก บางทีแบบกินแล้วคว่ำชามอ่ะ ดูวันนี้จะคว่ำชามไหม กินให้หมดครับ แม่มาไม่สนใจละ
ไปกินให้หมดลูกไปกินข้าวให้หมด
ไปละ แม่แม่เอาเด็กออกมากินข้าวให้หมดก่อน เหลือนิดเดียว น้องกายมันเหลือนิดเดียว เห็นของเล่นใหม่ไง นู่นไปรื้อถุงนู่น นู่น มานี่มานี่ลูก สงสัยคงพอแค่นี้แล้วล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เดี๋ยวแวะมาใหม่นะคะ เดี๋ยวพาน้องแวะมาใหม่ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ